ยายนั่งโซมักโซตัวอยู่นี่แล้วนี่ไง
โอเคนะ อะไร
นี่ผักหอกกำลังสิใหญ่นี่
น้ำลาย
เอา
เอาไหมพี่พศ
อุ้มใส่ ยายมันแตกนี่เห็นเป็นเสียงเขาจังอันนั้น เอานั่นห่อเลย
ครับวันนี้เพื่อนครอบครัวตัว P นะครับวันนี้เราจะมา ชมสวนยายหันด้วยครับไป
มีอะไรบ้าง
ตะพงตะไคร้ตะโคงตะขับตะลุงตะริง ตะรุงตะริ่งไม่รู้เหมือนกันครับเยอะ ยายปลูกอะไรบ้างก็ไม่รู้
มีกล้วย กล้วยกำลังเป็น
กล้วยกำลังเป็นดอก
หัวปีก็มีนะเนี่ย เอาพา ไปชมต้นมะม่วงสิ
ไปชมต้นมะม่วงครับ
มะม่วงต้นสูงมากเลย
ใช่ครับ
แบบบันไดมาเร็วจะเอาเก็บผลมัน <laughs> ไหนต้นมะม่วงผล
นี่ครับ
กี่ลูก นับสิ
สี่ลูกครับ
ไปดูต้นที่สอง
นี่ครับ ดูก่อนครับ แล้วก็นั่นคือต้นกล้วยสูงกว่าผม ต้นนี้ที่ผมมาปลูกกับยาย
ครับตอนนี้เป็น
นานแล้วปีแล้วนะครับ
ไม่ปีหรอก
แล้วก็ต้นที่สอง
สูงกว่าต้นที่แรกอีก ไหนดู
นี่ครับ <laughs> สูงมาก
<laughs>
เห็นไหมครับ
สูงมากครับไหนลูกมัน
มีหนึ่งผลครับ
โอเค ไปดูอื่นต่อ มีต้นอะไรด้วยอันนี้ต้นอะไร
ตะไคร้
ตะไคร้
สมุนไพร
โอเค นี่อะไร
มะเขือ
ไปดูต้นสะตอสิ
อะไร
น่ะสะตอ
ตะตอ
สะตอยายหาด น่ะ
ถ้าเรียกชื่ออะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องผักนะผมกินแต่หมูผมไม่รู้ผักผมไม่เคยกินผัก
นั่นไง
กินแต่หมู
อันนั้นมะเขือพวงเขาเรียก มันบอกตะไคร้เนี่ย
มะม่วง
มะม่วงมีหลายพันธุ์เลย
แต่ว่ายังไม่ออกผล
ครับ เนี่ยมะเขือพวงยายเก็บแล้ว
เราไปดูมะเขือพวงที่ยายเก็บกันครับ
ดูสิ
ธรรมชาติสุดๆเลยครับ เราไปชมด้านหน้าของยายด้วยนะครับ มันก็เป็นตะไคร้หมดเลย
กำลังปลูกตะไคร้ใหม่ด้วย กล้วยกำลังเป็นผลเยอะเลย
มะเขือที่มัน
ใครสนใจติดต่อล่วงหน้าไว้เลยนะครับมีขายครับ
มะเขือ มันถ้ามันเน่าแบบนี้ไม่ต้องเอาทิ้งนะครับขยายพันธุ์ได้ครับ
ครับ ไว้ขยายพันธุ์มะเขือใหญ่ นี่ปีใหญ่ปียักษ์ เยอะเลยกล้วย
นี่ครับกล้
ใคร
วยเล็กน่ารักมากครับ
ครับ ใครสนใจซื้อกล้วยน้ำว้าติดต่อยายหานได้เลย
ดูนี่ครับ
ครับ
ต้นกล้วยเล็กเหมือนกันแล้วเจ้าตกใจสีแดงๆครับหมากยายครับยาย เคี้ยวหมาก
<laughs>
แล้วก็มะม่วงอีกต้นหนึ่งใช่ไหมแม่
ครับ อันนี้มีต้นลำไยด้วยบ่ อันต้นมะไฟหวานอยู่ตรงไหนนะยายว่า มีอยู่นะต้นมะไฟหวาน
มันไฟหวาน
ขาก็มี
เดี๋ยวไปดูอันนั้นก่อนครับ
เดี๋ยวมีต้นลำไยด้วย
ดูมะเขือพวงก่อนแม่
นี่ไงลำไยก็มี ลำไย
ลำไยไหมทองคำ
ไปเดิน
เราไปดูมะเขือพวงนี่ก็ ตะไคร้
ตะไคร้เหยียบต้นมะเขือยาย
ไว้ ดูแต่กล้องลืมดูผักอะไร แล้วก็ นี่คือมะเขือพวง
มะเขือพวงที่ยายเก็บไว้เยอะมาก
นี่ครับ
สนใจซื้อได้นะครับ สดๆจากต้นสัตว์ปลอดสาร ผักปลอดสารเลยนะ
แล้วก็นั่นด้วยครับเพิ่งปลูกเสร็จ
นี่ต้นทูน
นั่นคือยายนะครับนายครับยาย
ยายเจ้าของสวน จบคลิปแล้ว
ทุกคนครับทุกคนครับ พรุ่งนี้ผมกับพ่อจะไปเอาปลาอยู่ปลายบ้านนะครับ เตรียมตัวเลยผมได้เงินเป็นล้าน ซื้อรถตู้ แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ ครอบครัวตัวพี่สาวหล่อเนาะ